โอ้เปื้อน พร้อม สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีช่อง Waranun Channel กับเฮียพร้อม Channel นะคะ วันนี้คุณแม่มารับน้องพร้อมโดยที่แบบว่า แอบถ่ายนางอยู่ใต้ เครื่องเล่นสไลเดอร์นะทุกคนแล้วนางก็เล่นเพลินแล้วคราวนี้คุณแม่ยืนรอนางได้สักแป๊บหนึ่งแล้วคุณแม่ก็ มาหาที่หลบลองดูสิคะว่า น้องไม่เห็นคุณแม่เราจะเป็นยังไง เอา นี่ยังไม่เห็นเลย ยังไม่รู้เลยว่าแม่หายไปไหน กำลังเพลินทุกคนกำลังเพลิน เด็กๆหลายคนคงสงสัยแบบ ผู้ปกครองคนนี้ทำอะไรอยู่ ยังไม่สงสัยคุณแม่เลย ทุกคน นี่เลิกเรียนแล้วยังไม่สนใจอยากจะกลับบ้านเลยนะเนี่ย ขวางทางพี่เขาอยู่ อยู่ไหนแล้ว อ๋อเริ่ม งงแล้วงงแล้ว ว่าแม่หายไปไหนเอางงแล้ว เอาเริ่มเบลอแล้ว ไปไหนนะ ทุกคนทุกคน เริ่มร้อง ออกไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวโดนดราม่า มีเด็กคนหนึ่งกำลัง สงสัยว่า น้องทำอะไรอยู่ น้องเป็นไร <laughs> เห็นละ ว่าคุณแม่แอบถ่ายน้อง <laughs> เดี๋ยวออกไปก่อนดีกว่าทนไม่ไหวคุณแม่ทน